นั่งหมายตัวขึ้นเด่นก็มูเถอะ
โหรวมกลุ่มรวมพลคนรักดาวนะคะดู
หนึ่ง
สุดยอดสุดยอด
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ยิ้มเฮ็ดแปะแวอยู่พื้นนะพื้นนะ
ปาดเลิศค่ะเลิศค่ะ
โอ้
เลิศค่ะ
เลิศค่ะเลิศเลิศเลิศ แม่ดาวแห่งเลิศด้วยค่ะพุ่น
ถ่ายเดียวเลยลูกเก๋เดี๋ยวให้ส่งไลน์เลย
เดียวเดียวหมายถึงภาพเดียวเดียว
เดียวเดียวเดียว เก่งมากเลยค่ะ พอแล้ว ไปที่ละมัน
เดี๋ยวลงเอานั่งลงดิเดี๋ยวลงนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวลง นั่งลง
อันนี้หลุด
นอนไว้เร็ว ยืนนี่แหละไม่ต้องนั่ง
ไม่เป็นไรครับก็ตั้งรอไปดีๆมั้ง ทุกคนสม่ำเสมอ
รักทุกคนครับผมรักทุกคนครับ
ไอ้นี่ล่วงเยอะมาก ล่วง
แน่เฮ็ดจังไดละบาดตานี่ เฮ็ดจังไดบ่ FC เพิ่นบอกว่าโอ้ยสิแม่นสร้างคนรอพะนะ เฮ็ดจังไดบาทนี่
เอาเลิกกันใช้
FC บอกว่าสร้างคนรอเด้ว่าซั่น
เข้าไปใหม่แล้วนะเอาทำไมอะ
ไม่ติดเหรอ ไม่ขึ้นเหรอ
บน
โอ้อย่างสวยเลยทุนน่ะ
ของไม่ไหมคนเดียวเหรอ
ไม่เขาซ่อมพี่โอ้จะเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ของไม่ไหมคนเดียวเหรอที่ไม่สวยของพี่สวยที่สุดใช่ไหม
มีเหมือนรูปคุยกับน้องดาวด้วยเพราะหนูกดโลโลเดี๋ยวหนูแยกได้เดี๋ยวไปแยก
ไป
อันใหญ่ล้มตีกอล์ฟ
โอ้ยไม่ต้องเอามาค่ะหนูหนัก มา ไม่รู้อ่ะไปยืนตรงไหนอ่ะ ไปก็ไปเลยมั้งนั่นเดินเข้าไปนู่นเลยเดินเข้าไปบ้าน เจ้าอาวาสเลย โอ้พระอาจารย์กระตูแดดน้ำลูกค่ะค่ะ
พระอาจารย์นิมนต์เขาไปยังไม่เขาควรหน่อย
พระอาจารย์นิมนต์เขามา
นิมนต์เขามาแล้วครับ เอ้า
นะครับงานก่อนเลย
อยู่ข้างดาวมั้ง เดี๋ยวผมถ่ายลง TikTok
นาโน นาโนชุดไหน
ลูกชายเทวดา เทวดาเทวดาของแท้ เทวดาของแท้ จริงไหมหนูจริงไหมครับ เทวดาของแท้ครับ
หมอขอถ่ายรูป
หมอขอถ่ายรูปกับน้องหน่อย ก่อนที่จะถึงหน้างานนะคะถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อน ดาวบอก ถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะคะ
ไปซอยนี้เหรอ
ค่ะเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ โอ้ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ่ายเลยค่ะ ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ นี่ เต้นเก่งด้วย <laughs> ชาวบ้านบอกเต้นเก่งด้วยใน YouTube ใช่ไหมวะสัน ดาวมงคลค่ะชื่อดาวมงคล
ตัวนี้มันเต้นดี
โอ้โหดูนะคะ เอานี่มอนะตักให้ไหม ไม่มีเพลงครับหนูจะเต้นยังไง อาบน้ำให้ก่อนนะคะ หันตูดให้พี่หน่อยอาบให้แล้ว
น้องสาวนะเขาชอบเขาอยู่โคราช
อ๋อจ้า
เขาชอบ
อ่ะพ่นพ่นพ่น <laughs> อะดอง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 เอ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยดอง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 เอ้ยดองดองกระดอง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 อ่ะดองดองกระดอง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 อ่ะดองดองกระดอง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 เอ้ย <laughs> มามาเพิ่นทาแล้วขบวนเพิ่นออกมาแล้วมามา ก็ทาแล้วก็ทาแล้วไปลูกไป
ไหนคนไหนว่าจะถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ยังไปไม่ได้นะคะยังไปไม่ได้รับ FC อยู่ โอ้โห
มาลูกมาน้องคุณยืนลูก หมายจับลูกสิมาเชิญ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาน้องคุณไม่ให้ค่ะไม่ปล่อยแล้วลูก
มาขยับมาอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่เป็นไรครับ
โอเคขอบคุณครับ โอ้ย ขอถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายรูปในร่มเลยค่ะถ่ายในร่มเลย
อะไรก่อน เอาของกินก่อนมา
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
ได้
ระวังรถนะคะ อ๋ออยู่ที่ จอมพระค่ะแม่หนิง โอ้
มาเลยมา
ตามมาถึงนี่เลยตัวเล็ก ตัวเล็ก ตามมาถึงนี่เลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แวะทุกตอกทุกซอย
ครับก่อนเร็ว ครับ
ก็ในเช้า
อ่ะ เฮ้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  โอ้เอารางวัลมาสั่นมีรางวัลให้ป้อม มีรางวัลด้วย
โอ้ยใส่
อ่ะเปลี่ยนหมวกอ่ะ
โอ้ย
มันที่เกาะตัว
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
ลงไรยังหาพัทยากนา น้องบ่อยากทำแค่รักนะ ไอ้หาแค่รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันทางที่ใจแต่หาทางลงทำก็ลงทำตาก็ลงเห็นก็ลง ลมวอยวอยใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าวฟังลำพองก็สองไหลลมยาวๆอยากช่วยหัวใจผู้บ่าวอยากช่วยหัวใจผู้บ่าวบอก เสื้อใจ ตัวซาใดมาเที่ยวงานใหม่เพราะมาตัวเพื่อใจ นอนก็มาจอดมาเออ ยุ่งรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกเธอ แฟนเขาชักจะมารักตอนกลางคืน ตาอ่อนขึ้นท้องแทบดอก6 โมงตรงเรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดพังคืนสลับกับไม่ไหวฉันคิดแปลกเลยแลกตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีเคยมีแววหยุดลงห่วงสามาคว้าง